ครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับวันนี้ก็เอาตัว ไดว่า เอส เอส เบอร์ สองพัน นะครับ ตัวนี้จะมีขนาดเท่ากับระหว่างอยู่ระหว่าง บี จี สิบห้า ถึง ยี่สิบ นะครับ แต่แต่ไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ ใหญ่กว่า สิบห้า นิดนึงครับ อ่า ก็เอามาให้ดูสภาพกันครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นแกนชั้นเดียวนะครับ เป็น เอส เอส เขาจะเป็นแกนชั้นเดียวนะครับ ให้ดูแกนกันก่อน เป็นค่อนข้างใหญ่นะครับ แกนค่อนข้างใหญ่แต่เป็นชั้นเดียวครับ เห็นไหมครับนี่อ่า ฟัง คลิกเสียง นี่ครับ ก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ คลิปมันน่าจะไปไกลแล้วผมก็เลยเอามาทำใหม่ อ่า นี่ นะครับ เอส เอส เดินหน้า นี่ครับ นี่ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมามากับสาย เอ็น ของเขาแล้วก็จะมีตัวรอง spool นะครับ แล้วก็ที่รัดสายมาให้นะครับ อ่า spool ตัวนี้ spool ก็จะมีริ้วรอย ที่เดียวคือตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นรอย น้ำกัด นิดเดียวนอกนั้นก็ยังสภาพก็ยังสวยอยู่ นี่ครับ ปัดเดินหน้าถอยหลังได้ปกติเสียงแขน พับเก็บได้นะครับ นอบหมุน นอบไม่นอบไม่ฝืดไม่หนืดนะครับ นอบหมุนปกติสภาพ ก็ สวยๆนะครับ ตัวนี้ ยัง ไม่มี ริ้วรอยเท่าไหร่นะครับ ตาม ตามขอบของโรเตอร์ก็ริ้วรอยก็ไม่ค่อยมีนะครับเนี่ย ยังสวย ตัว roller หมุนทำงานนะครับ roller ยังทำงานนะครับเนี่ย roller ทำงาน สภาพ spool ตัวหนังสือฝาคมชัด หน้ารอกเปิดดีดเด้งแล้วครับ เด้งทำงานแข็งแรง ผมปิดฝาไม่สนิท หน้ารอกเปิด ครับ ก็ เป็นสายหน้าดินนะครับ ตัวนี้สายหน้าดินลึกจันนะจะเอาไปกระชากปลานี่ก็กำลังเขาเลยเหลือนะครับ ตัวนี้ หน้าดิน ขนาดก็สิบห้าไม่เกินยี่สิบกำลังเหมาะมือครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไป ครอบคลุมงานหน้าดินครับนี่ ตกตกปลาวางสวยๆนะครับตัวนี้วัสดุเกรดดีๆครับเฟืองข้างในเป็นทองเหลืองนะครับเนี่ย แขนปรับเปลี่ยนซ้ายขวาได้ เนี่ย ตัวแขนก็ลายก็ยังคมชัดอยู่นะครับเนี่ย ลายที่แขนก็ยังคมชัดอยู่ รอกสวยอีกหนึ่งตัวครับฝากไว้ครับนะนะสนใจทักเข้ามาครับ